สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวพฤษภ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆชาวพฤษภเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ไปดูกันว่าในเดือนมกรานี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวพฤษภบ้าง แต่ก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันแม่หมอขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ เรื่องของโปรโมชั่นน้ำหอมค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบความหอม แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะไม่ได้เอ่อชื่นชอบหรือว่าเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ก็ไม่เป็นไร ก็สามารถคลิกไปที่เนื้อหาได้เลยค่ะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะคะ ความหอมแบบธรรมชาตินะ ตอนนี้แม่หมอเอ่อจัดโปรโมชั่นเพราะว่าจะล้างสต็อกนะคะ ปีใหม่เนี้ยหลังปีใหม่ไปแล้วนะคะ แม่หมอจะเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งใหม่ทั้งหมดเลย ก็เลยเอาของที่มีอยู่นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เหลือมากเท่าไหร่แล้วนะคะ มาทำเป็นโปรโมชั่นค่ะ มีทิวลิปโมกแล้วก็การะเวกใครที่ชื่นชอบความหอมแบบผ่อนคลาย หอมสดชื่น หอมสะอาด หอมธรรมชาตินะคะ จัดไปเลยค่ะ บอกได้เลยว่าคุณภาพความหอมพรีเมียมแน่นอนนะคะ ปกติเนี่ย ห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ย ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้แม่หมอจัดโปรหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ได้สองขวดค่ะ นะคะ มีสามกลิ่นค่ะนะคะ ทิวลิปโมก แล้วก็การะเวก ใครที่สนใจนะคะ แม่หมอแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้ว เหมาะสำหรับใช้เป็นน้ำหอมประจำตัว ฉีดห้องพระหิ้งพระ หรือฉีดห้องนิดนึงนะคะ เวลานั่งสมาธิ หรือก่อนนอนบอกได้เลยว่าช่วยบำบัดผ่อนคลายนะคะ คลายเครียด และอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะคะ กลิ่นมะลินะคะ แล้วก็กลิ่นลีลาวดีนะคะ แล้วก็ยังมีกลิ่นชาเขียวด้วยค่ะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบความหอมของดอกปีบยามค่ำคืนนะคะ หอมผ่อนคลายนะคะ เอ่อ กลิ่นมะลินี่หอมชื่นใจมากเลยนะ หอมสดชื่นมากๆ ลีลาวดีก็ให้ความหอมแบบละมุนนะคะ หอมอ่อนโยน หอมแบบคลายเครียด ใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวบอกได้เลยว่าหอมมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็ติดทนนาน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ราคาขวดละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แต่ตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่รับโปรโมชั่นไปเนี่ย ซื้อหนึ่งขวดนะคะ เอ่อ แต่ เอ่อ <laughs> ซื้อหนึ่งขวดราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าใครที่ซื้อสองขวดนะคะ ราคาจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เท่านั้นเองค่ะ คือสามารถเลือกกลิ่นได้เลยนะคะ ชอบกลิ่นไหนก็จัดไปค่ะ ชาเขียวนี้ก็ให้ความหอมแบบอบอุ่นละมุนนะคะ หอมแบบ อ่า ผู้ดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นโปรโมชั่นที่คุ้มค่าที่สุดค่ะ ใครที่สนใจรายละเอียดก็แปะพิกัดไว้แล้วใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ ค่ะ แม่หมอก็ขอเปิดเสียงทายไพ่ให้กับเพื่อนๆชาวพฤษภนะคะ เลยค่ะ เพราะว่า เอ่อ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆชาวพฤษภนะคะ จากหน้าไพ่เนี่ย จากหน้าไพ่เนี่ย เอ่อ เปิดมาเนี่ยแบบ รู้สึกเหมือนภาพรวมนะคะ เดือนนี้มันเป็น มันเป็นเดือนที่ช่าง เคลียร์ของเก่าเพื่อสร้างของใหม่อย่างชัดเจนเลยนะ มีทั้งความเหนื่อย ความผิดหวัง ความรู้สึกแบกอะไรไว้เยอะมาก แต่ปลายเดือนเนี่ยพลังงานเริ่มนิ่งมั่นคงขึ้น แล้วก็เห็นทางออกของชีวิต เพราะว่าดูจากนะ ดูจากภาพรวมเนี่ยมันมีทั้งความผิดหวังในเรื่องของการใช้ความคิดแต่ตัวตนของคุณน่ะนะคะ ด้วยไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่า จริงๆคุณอาจจะมีชีวิตที่ดีอยู่แล้วนะ เพื่อนๆชาวพฤษภ แต่จังหวะชีวิตน่ะที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความผิดหวัง มีความล้มเหลวนะ มีในเรื่องของการใช้เวลานะ การใช้เวลาการรอเวลา หรือว่าความขัดแย้งและการแก้ปัญหาเข้ามา มีอะไรบางอย่างประเดประดังเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากมายนะที่ผ่านมานะคะ ดูจากหน้าไพ่นะ ก็มีทั้งเรื่องที่ ให้ยิ้มได้ แต่เรื่องที่ยิ้มไม่ออกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรค่ะ มา เรามาดูในเรื่องราวของความรักกันก่อนนะคะ เอ่อ อ่ะ ในเดือนมกราคมเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกเบื่อเฉยหรือผิดหวังกับความรักที่ผ่านมา แต่ใครที่เข้ามาฟังคลิปของแม่หมอนะ ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย แม่หมอขอบอกเลยนะคะว่า เอ่อ จะไม่เกี่ยวนะ ใครที่มีความรักที่ดี กำลังหวานซึ้ง กำลังแบบ โอ้โห เป็นไปในทางที่ดีเนี่ย ความรักของคุณก็จะยังดีเสมอนะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่า นั่นแหละค่ะ ที่คุณรู้สึกอยู่ว่า มันอาจจะมีอะไรที่ เบื่อ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ นี่แหละคือคำตอบให้กับคุณเลยนะคะ ในเดือนนี้ค่ะนะคะ เอ่อ บางคนเนี่ยนะ ยังวนเวียนอยู่กับอดีต คนเก่า หรือความทรงจำเดิมๆ แต่ว่าไพ่ True Love เนี่ยนะ ชี้ว่าความรักแท้เนี่ยยังมีอยู่เพียงแต่คุณอาจจะต้องรักษาแผลใจ ก่อน รักษาแผลเก่าก่อน บางคนอาจจะมาถึงจุดจบของความรักที่ toxic มากๆก็ได้นะ แต่ ถ้าหากว่า คุณรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ ให้จงเห็นคุณค่าในตัวเองนะ ไพ่ใบนี้คือคุณค่าในตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะ คุณจงเห็นคุณค่าตัวเองให้มากๆ เอ่อ คนที่ไม่ใช่เนี่ยกำลังจะออกจากชีวิตของคุณไป รักแท้ที่สวยงามเนี่ยกำลังรอคุณอยู่ แต่ถ้าในกรณีที่ เอ่อ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะว่าใครที่แบบว่าเคยผิดหวังมาก่อนนะ เคยผิดหวังมาก่อนหน้านี้แล้ว มีความรู้สึกต่างคนต่างรอกันน่ะนะคะ มันมีเหตุผลที่ต้องเลิกลากัน มีเหตุผลที่ต้องจากกัน มีอุปสรรคอะไรบางอย่างแต่ลึกๆยังรอกันอยู่เนี่ย เขาคนนั้นก็อาจจะเป็นรักแท้ของคุณก็ได้ ก็มีโอกาสนะคะที่จะหวนกลับมา คือในกรณีเนี้ยอาจจะเป็นความรู้สึกที่ต่างคนต่างรอกัน ไม่ได้เป็นฝ่ายที่เขาก็ไปมีแต่งงานใหม่แล้ว ไปมีครอบครัวแล้ว หรือคุณก็มีความรักครั้งใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ กรณีที่ต่างคนต่างโสดแล้วก็ยังรอกันอยู่ อุปสรรคนั้นอาจจะหมดสิ้นไปในเดือนมกราคมปลายปลายเดือนอาจจะมีเกณฑ์นะคะ การหวนกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้ค่ะนะคะ นี่เรื่องราวของความรัก คนที่มีคู่เนี่ยนะคะ ถ้าเจอปัญหาหรืออุปสรรคแล้วก็ยังอยากที่จะไปต่อกันเนี่ย ต้องคุยกันอย่างจริงจังนะ อย่าหนีปัญหา จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ต้องเคลียร์กันให้ชัดเจน อาจจะได้รับคำตอบดีๆก็ได้ อ่า สมมติว่าผิดหวังกันมาเยอะแล้ว ต่างคนต่างไม่พูด เพราะว่า มันเหมือนกับมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเรื่องแค่นี้อะ ต้องให้ฉันพูดด้วย ต้อง ต้อง เอ่อ ต้อง ต้องพูด ต้องอะไร ทำไมรู้เอง รู้เองไม่ได้เหรอว่าจะต้องทำยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็งอน แล้วก็ไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเนี่ยต้องเปิดใจคุยกันนะ มันไม่มีใครรู้ว่าคุณต้องการอะไร หรือเขาต้องการอะไร หรือถ้าเขาไม่พูดอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะคาดหวังให้คุณรู้ได้ด้วยตัวของคุณว่า เอ่อ คุณควรที่จะรู้นะว่าตอนเนี้ยเขาต้องการอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าจริงๆคุณก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นการเปิดใจคุยกันเนี่ยอาจจะทำให้คุณก้าวข้ามอุปสรรคตรงนี้ไปได้ แล้วก็กลับมาปรับความเข้าใจกันอะในกรณีนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยยังไม่ควรรีบนะในเดือนนี้ นะคะ ใครที่เจ็บปวดมาเนี่ยก็ต้องเน้นเยียวยาหัวใจตัวเองก่อน แต่มีคำว่ารักแท้รอคุณอยู่ในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับในเดือนมกราคมนี้เจ็บก่อนแต่มีโอกาสที่จะเจอรักที่จริงใจในอนาคตค่ะ สำหรับชาวพฤษภค่ะ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย งานนะคะก็ค่อนข้างที่จะมีความขัดแย้ง การแข่งขันสูง หรือมีความกดดันสูงนะคะ คุณอาจจะอยู่ในโหมดที่สู้จนเหนื่อย แต่คุณไม่ยอมแพ้แน่นอนนะคะ แม่หมอเห็นไพ่ในเรื่องของการไม่ยอมแพ้ในตัวของคุณค่ะ เอ่อ ก็มีปัญหาก็แก้ ก็แก้ไขไปก่อนนะคะ อืม ไพ่ คือไพ่ดาบเนี่ย ไพ่สิบดาบเนี่ย มันคือจุดสิ้นสุดของความเครียดเดิมๆนะ บางอย่างอาจจบลง เปลี่ยนบทบาทหรือเปลี่ยนแนวคิด คือเรื่องบางเรื่องเนี่ย บางทีเนี่ย เออ มันไปต่อไม่ได้ เออ มันไปต่อไม่ได้ มัน มันไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ นะ มันอาจจะเปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนวิธีคิด แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะผ่านปัญหาไปได้ อาจจะเคลียร์ใจกับใครบางคนในที่ทำงานนะ แล้วก็กลับมาปรับความเข้าใจกัน หรือโปรเจกต์งานที่คุณเสนอไว้ ที่คุณทำไว้ มันอาจจะไปต่อไม่ได้ ก็อาจจะได้เพื่อนนะคะ ร่วมงานเนี่ยเข้ามาคลี่คลายเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหาก็ได้เช่นกัน อันนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องงานถ้ามีอุปสรรคเนี่ยนะคะ อย่าแบกรับไปคนเดียวนะ เก้าไม้เท้านะ เก้าไม้เท้า สิบดาบเนี่ย ห้าไม้เท้าเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีความขัดแย้ง มีความวุ่นวาย หรือคุณแบกรับไว้ คุณพยายามแก้อยู่คนเดียว แม่หมอรู้สึกว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็ให้ปรึกษาหัวหน้างาน ปรึกษาลูกน้อง วางอีโก้ลง เดี๋ยวคุณจะได้ คนที่เขาเก่งเนี่ยเข้ามาช่วยคลี่คลายในปัญหา แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้นะคะ อย่าแบกทุกอย่างไว้คนเดียว กล้าพูดแล้วก็กล้าปล่อยว่าคุณมีปัญหาอะไรบ้าง ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ หกเหรียญกับ หกเหรียญกับ อ่า นี่นะคะ กับ เก้าเหรียญนะ หกเหรียญกับเก้าเหรียญเนี่ย บอกว่าการเงินเนี่ยเริ่มที่จะดีขึ้นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป มีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือได้เงินคืนหรือผลตอบแทนที่คุ้มค่า ช่วงปลายเดือนนะคะ ช่วงปลายเดือนเนี่ยมีความมั่น มั่นคง แล้วก็ เอ่อ รู้สึกว่าจะต้อง เขาเรียกว่าพึ่งพาตัวเองได้นะ ในเรื่อง ในเรื่องราวของการเงินนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ หก เหรียญ เก้า เหรียญขึ้นมาการัน การันตีว่าในเดือนมกราคมของเพื่อนชาวพฤษภนั้น ร่วมกับไพ่ The Empress ด้วยเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงิน คุณอาจจะมีเงินเก็บอยู่ในแบงก์เยอะนะ หรืออาจจะมี เอ่อ ทรัพย์สิน หรืออาจจะมีแบบเขาเรียกว่า คือถึงจะเจอปัญหาอุปสรรคเรื่องอื่นๆบ้าง ความรักบ้าง หรือว่าเรื่องงานบ้างอะไรบ้าง แต่แม่หมอมองว่าคุณไม่ได้มีปัญหาทางการเงิน อย่างไพ่หกถ้วยเนี่ยอาจจะมองว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะเก็บสะสมเงินทองไว้เยอะแยะมากมาย ถึงเวลาที่บางทีอาจจะ เอ่อ ต้องนำออกมาใช้บ้าง ก็ไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยถึงขนาดว่าชะงักไปนะคะ หรือที่ผ่านมาถ้าสมมุติว่าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินเจอ เอ่อ มีผลกระทบเข้ามา แต่ก็เชื่อว่าคุณจะผ่านสถานการณ์นั้นได้ เงินทองที่บางทีเนี่ยให้คนอื่นหยิบยืมไปหรือสูญเสียไปจากบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็มันจะมีช่องทางใหม่ๆนะคะ ทำให้เงินทองนั้นน่ะหวนกลับเข้ามา ทำให้คุณเนี่ยมีเงินมีทองใช้ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการเงินเนาะ อืม เขาบอกว่า ในเดือนมกราคมเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูรวยพุ่ง พุ่ง พุ่งขึ้นไปแบบนี้นะคะ แต่จะมีความมั่นคงนะคะ มากขึ้นกว่าเดิมค่ะนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังเลยเนี่ย ไพ่ดาบก็ค่อนข้างที่จะขึ้นเนาะ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ สิบดาบเนี่ยก็ระวังในเรื่องของความเครียดสะสม ความอ่อนล้า การหมดไฟ อาการนอนปวดหลัง ไหล่ระบบประสาทนะคะ หรือ เอ่อ ในเรื่องของการนอนเนี่ย เอ่อ เอ่อ เกี่ยวกับ ออฟฟิศซินโดรมเนี่ย อันนี้ก็ต้อง เอ่อ ดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ ควรพักจริงๆ ไม่ใช่แค่พัก แต่ก็ยังคิดในเรื่องของงานนะคะ เหมือนกับว่า เออ ก็พักแหละ พักแหละ นอนเอนตัวนอนแหละ แต่ในหัวเนี่ย โอ้โห คิดถึงเรื่องงาน ยังขัดแย้ง ยังไม่ลงตัว อะไรแบบเนี้ย อันเนี้ย ก้าวไม้เท้าแบบเนี้ย โอ้โห ยังเหนื่อยอยู่เลย เมื่อไหร่จะจัดการเรื่องงานให้เรียบร้อย มันก็ไม่ใช่เรื่องของการพักจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะต้องปล่อยวางเรื่องงานเอาไว้ก่อนเนาะ แล้วก็พักผ่อนอย่างจริงๆจังๆ อะไรที่ล้มเหลวมาก็ปล่อยวางมันไปก็ถือว่า นะ บางทีมันก็เป็นเรื่องของสัจธรรมของชีวิตใช่ไหมคะ ก็ต้องเจอทุกคนเจอหมดค่ะนะ แล้ว สุดท้ายแล้วมันก็จะผ่านไป เพราะฉะนั้นเนี่ย คำแนะนำก็คือสุขภาพใจเนี่ยสำคัญกว่าสุขภาพกายนะคะ ในเดือนมกราคมเนี่ย ซึ่งคุณจะต้องรักษาสุขภาพใจให้ดีค่ะนะคะ คำแนะนำจากไพ่นะคะ เขาบอกว่าดูแลตัวเองให้มากขึ้นทั้งกายใจและคุณค่าในตัวเองนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องทนในสิ่งที่บั่นทอน เมื่อคุณเลือกตัวเองชีวิตก็จะเริ่มนะคะ ลื่นไหลขึ้นดีขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นเดือนที่คุณจะต้องรักตัวเองมากๆนะ สรุปเลยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ เหนื่อยแต่ไม่สูญเปล่า รักตัวเองดีที่สุดมา เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่นะคะ ให้คุณอีกสามใบค่ะ เพื่อนๆชาวพฤษภ ไหนมีอะไรอยากบอกคะ มีแต่ไม้เท้านะคะ มีแต่เรื่องงานค่ะ นะ แล้วก็สองดาบ โอ้ โอเคค่ะ ไม่เป็นไร แล้วก็สองไม้เท้านะคะ อ่ะ ก็คือบทสรุปเนี่ยก็คือเป็นคำแนะนำเหมือนเดิมนะคะ เป็นคำแนะนำว่าอย่าโหมงานหนัก อย่าแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเองนะ ตัดสินใจที่จะต้อง เหมือนกับ ปรึกษาหารือนะ ในเรื่องของสองไม้เท้าปรึกษาหารือกับคนใกล้ชิดกับคนรอบตัวกับคนรอบข้าง อย่าแบกภาระไว้ อย่า เราอย่าคิดว่าเราคือจุดศูนย์กลางของจักรวาลที่จะต้องแบกรับทั้งหมดไว้นะคะ ทุกคนเกิดมาก็มีความสามารถ มีสมองนะคะ มีเรียกว่าความคิดอะไรอย่างเงี้ย เราอย่าไปคิดว่าเขาคงไม่เก่ง เขาคงแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว ซึ่งตรงเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่หนักสำหรับคุณมากจนเกินไปในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็บางครั้งต้องวางอัตราตัวตนลง แล้วก็ตัดสินใจที่จะปรึกษา มันเป็นผลดีกับคุณมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะนะคะ แม่หมอก็ขอให้ในเดือนมกราคมสำหรับเพื่อนๆชาวพฤษภเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ การเงินมั่นคงแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตในแบบที่คุณต้องการค่ะ สนใจน้ำหอมของแม่หมอก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ